ต้นกระเพรานะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูก ผักกันนะคะ ทีนี้จะให้ดู สิ่งที่ได้ จะปลูกได้ประมาณ ไม่ถึงสัปดาห์นะคะ มันก็เริ่มงอกแล้ว อันนี้เป็นต้นกระเพรา นะคะ อันนี้ไม่แน่ นี่น่าจะผักชี อันนี้ต้นกะเพรา จะเน้นกะเพราไปเพราะว่าส่วนชอบกินพวกกะเพราไก่อะไรพวกนี้ ก็เลยอยากจะปลูกต้นกะเพรา นะคะ ก็คือเริ่มต้นง่ายๆก็คือ เริ่มต้นจากดูวัสดุอะไรที่บ้านที่เหลือเนี่ยว่ามีกระถางหรือว่ามี ขวดอะไรบ้างที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ ลองมา ดูนะคะว่า จะออกแบบอะไรได้บ้าง ก็ไปรื้อไปค้นทั้งบ้านใหญ่แล้วก็บ้านสวนก็จะได้ พวกกระถางอะไรพวกนี้เข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะ มีเป็นกระถางที่ใช้แล้ว นะคะ แล้วก็พวกขวดน้ำ แต่ตัวที่จะก่อกวนคือตัวนี้ <laughs> ดีโด จะชอบมาดม เขาชอบมากินดิน ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยหาที่กั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเศษหลังคา เศษอิฐอะไร ที่อยู่บริเวณรอบบ้าน ก็ปลูก ผักชี นะคะ ผักชีคะน้า อะไรอีก ผักกาดนะคะ คืองบลงทุนไม่ถึงร้อยนะคะ จะเสียเงินเฉพาะค่าเมล็ดผักเท่านั้นอะ ไม่ถึงร้อย ไม่ถึง50เลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเราเริ่มต้นจาก ปลูกผักที่แบบ ได้ง่ายแล้วก็ใช้จริงอะ อันนี้ก็คือเอาพวก หรือว่าเอา ที่เราใช้อย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยเอา ต้นหอมมา แต่ว่าก็ขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็มาทดลองดูว่าจะ ขึ้นไหม ถ้าเกิดไม่ขึ้นก็จะ เอาผักชีปลูกอีกนะคะ เพราะว่าผักชีเนี่ยจำเป็นต้องใช้อยู่ นะคะ ก็ลองมาดูกัน